โครงการ
โครงการนี้เป็นเป็นความร่วมมือที่เกิดจาก
ใน
ใน การที่เรามองปัญหาของเด็กและเยาวชนนะคะที่ในปัจจุบันนี้สถิติของเด็กและเยาวชน
ที่เราเห็นนะครับว่า ในประเทศ
กระทำผิดโดยเฉพาะคดีที่สำคัญนะคะคือคดียาเสพติดนะคะ
ที่การ ในการ น้อย
ซึ่งเด็กและเยาวชน
ว่า ผมว่าสถิติการพัฒนา
มีจำนวนคดีเหล่านี้เนี่ยมากที่สุดนะคะที่เขาอยู่ในศูนย์ฝึกหรือสถานพินิจนะคะเราจึงมองว่า
เร็ว คดีที่ยัง
ปัญหาของเด็กและเยาวชนเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญ
มี จำนวน สถิติเกิดขึ้นสูงก็จะเป็นที่
เพราะว่าในช่วงเวลาที่เขาจะต้องอยู่ศูนย์ศูนย์ฝึกเขาก็ขาดโอกาสในการที่เขาจะได้เรียนหนังสือต่อแล้วก็ทำให้เขาไม่มีงานทำเมื่อเขาเติบโตขึ้น
ดีนะครับเพราะฉะนั้น แล้วเนี่ย ในเรื่องของ ตรงนี้
มันก็เลยเป็นเราเรามองว่าปัญหาเหล่านี้มันเป็นปัญหาทางด้านเศรษฐกิจด้วยปัญหาสังคมปัญหาเศรษฐกิจสำคัญของประเทศเพราะว่าถ้าชาติแข็งแกร่งชาติแข็งแรงนะคะประชาชนเด็กและเยาวชนก็ต้องเข้มแข็งด้วยเพราะฉะนั้นจึงเราเราจึงได้นำเสนอแผนงานนี้ให้กับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ
เรา จะ ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น ลูกของ
สำนักงานการวิจัยแห่งชาติจึงสนับสนุนงบประมาณนะคะเราก็มองดูว่าโครงการที่สำคัญ
สร้าง ที่ เข้า
โครงการหนึ่งที่จะรองรับเด็กนะคะ
ว่า
สาเหตุของเด็กเยาวชนที่กระทำผิดในคดียาเสพติดเนี่ย
เข้า
สาเหตุหนึ่งก็คือเขาต้องการเงิน
ก็คือ
ที่จะใช้บางคนก็ต้องการเงินในการเรียนนะคะบางคนก็ครอบครัวไม่มีทั้งพ่อไม่มีทั้งแม่นะคะ
ก็
ก็ทำให้เขาเข้ามาสู่วังวนของการ ขายนะคะการเสพการขาย
ที่
เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำอย่างไรให้เขามีอาชีพ หลังจากที่เขาปล่อยตัวไปแล้วจากศูนย์ฝึกเขาได้มีอาชีพได้มีโอกาสทางการศึกษา
นอกจากนี้เนี่ย เราก็จะมีกรอบการวิจัย
จึงคิดว่า เราควรจะร่วมกับหน่วยงานที่สำคัญ
เครื่องมือ ในการสัมภาษณ์เหล่านี้
หน่วยงานหนึ่งของราชการก็คือกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน
เราก็อาจจะ ทั้ง ระดับ
ซึ่งมีศูนย์ฝึกอบรมเด็กอยู่ใน
ให้
สังกัดนะคะมีเด็กอยู่จำนวนมากพอสมควร นะคะเด็กเหล่านี้ก็อายุประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด
ที่ดูตัว
หรือบางคนบางคนก็อาจจะเกินนะคะที่มีโทษจำคุกในคดียาเสพติด
นะครับว่าเขา
มีต้องส่งไปฝึกอบรมฝึกฝึกวิชาชีพเนี่ยก็ใช้เวลานานพอสมควรก็อาจจะยี่สิบ
ต้องการ หรือองค์กรที่ดี
กว่า
อย่างไรทักษะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราร่วมมือกับภาคเอกชนภาคีเครือข่าย
เราก็จะต้องให้แต่ละคนก็จะเรา ซึ่งหลายท่านก็อยู่ใน
โครงการวิจัยมีหน้าที่อย่างไรโครงการวิจัยมีหน้าที่ในการที่จะ
ที่ เราก็จะช่วยกัน
ประสานกับเครือข่าย
ให้
ดึงผู้มีเจตนารมณ์ร่วมกันในการต้องการพัฒนาประเทศ
มีหน้าที่
ต้องการพัฒนาชาตินะคะทำเด็กเหล่านี้ให้กลับไปเป็นเด็กที่มีคุณภาพ
วิเคราะห์
โดยที่การที่เราจะนำเด็กเหล่านี้ให้ไปประกอบอาชีพ สถานประกอบการก็ต้องเลือกเด็กตามที่ตัวเองต้องการ
ในที่
งานวิจัยเนี่ยเป็นการสำรวจความต้องการ ของสถานประกอบการว่าสาขาไหนที่เขาขาดแคลน
ก็คิดว่า
เช่นสาขาช่างเชื่อมสาขาต่างๆนะคะการ
เรื่อง
ประกอบรถยนต์การประกอบรถมอเตอร์ไซค์
ในเรื่องการ
ในทางด้านการตรวจสภาพรถ
เรื่อง
เหล่านี้เขาขาดแคลนประมาณ
ที่
ต้องมีต้องการบุคลากรประมาณพันกว่าคน
ซึ่งก็ เป็น ที่ ประกอบการต้องการ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ตรงกับตรงใจกับเด็กนะคะเด็กเด็กเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยเขาชอบในเรื่องของความเป็นช่าง
แล้วก็เรื่อง การพัฒนา พัฒนา ก็จะเรียนรู้ ซึ่ง
และอีกสาขาหนึ่งที่เขาเด็กต้องการมากนะคะตรง
จะพบว่า ถ้า เราได้ทักษะเข้ามาเพิ่มขึ้นเข้ากับ
การที่เราจะให้เด็ก
นะครับ ในหลายๆที่การมีความโดดเด่น
มีอาชีพออกไปเนี่ยเขาต้องตรงกับตามที่เขาต้องการด้วย
ในเรื่องของ
เขาต้องการอาชีพอิสระ
การ พัฒนางานหรือว่าส่งงานที่
นะคะการขายของการไลฟ์สด
ตรง
เราก็ต้องมีเทคนิคที่จะ
ตาม ความต้องการของลูกค้าซึ่ง
โคกับหน่วยงานหรือสถานประกอบการหรือ
ทำให้ พบว่า
นักขายนะคะนักขายออนไลน์ที่
ถ้า มีการศึกษา
มีความเชี่ยวชาญเดี๋ยวก็คงจะมีเรื่องของมาดามออนที่เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่
ความสนใจ ที่เขาต้องการ
ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงเข้ามาร่วมเป็นเครือข่ายด้วยเพราะฉะนั้นสถานประกอบการของเราเนี่ย
ให้เรา เรียนเป็นที่ ก็จะเป็นเรื่องของ
ที่ร่วมกับเราประมาณยี่สิบห้า
เทคโนโลยี
สถานประกอบการ
ว่า
รวมทั้งนักขายมืออาชีพต่างๆก็มาช่วยในการเป็นวิทยากรสอนด้วย ตอนนี้เรามีเด็กที่
ช่วยในการ
ร่วมอบรมกับเราไปแล้วสามร้อยกว่าคนนะคะ
การจำกัดข้อจำกัดแล้วก็
เด็กชอบมากในเรื่องของการการไลฟ์สดการขายของเพราะว่ามันเป็นงานที่เขาใช้ทักษะทางด้านการ
ในเรื่องของ เพราะฉะนั้น ที่เขามี เรื่อง
เจรจานะคะด้านบุคลิก
และตรงกับที่ที่เขา
แล้วก็ในส่วนของสถานประกอบการก็จะในเรื่องเรื่องของนิสัยอุตสาหกรรม
เป็นโดยภาพรวม
นิสัยอุตสาหกรรมเนี่ยเขาต้องการ
ความต้องการ
เด็กที่มีความซื่อสัตย์อันดับหนึ่งคือซื่อสัตย์อันที่สองคือมีความรับผิดชอบนะคะ
ทีนี้ ในช่วงหนึ่งของ
มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่นะคะมีรู้จักประหยัดปลอดภัยมีความปลอดภัยรู้จักเรื่องความปลอดภัยในเรื่องความปลอดภัย
ที่เรา
แล้วก็มีความขยันอดทนต่างๆนะคะเขาจะพัฒนานิสัยอุตสาหกรรมเหล่านี้คือเรียนรู้ไปด้วยกันเราก็จะมีกลุ่มไลน์เฉพาะเครือข่าย สถานประกอบการนะคะที่ร่วมเป็นเครือข่ายก็จำนวนมากพอสมควร
เขา
ถ้า
นี้
เวลาที่
การพัฒนาขึ้นมา
หน่วยงานสถานประกอบการต่างๆต้องการต้องการเด็กก็จะ
ในส่วนที่สองที่เป็นทักษะที่
มีการประชาสัมพันธ์ในเครือข่ายของเรานะคะเราก็จะส่งไปให้ทางครูฝึกนะคะพอเด็กจะออกมาก็มีการส่งต่องาน โครงการต่อไปที่เราจะดำเนินการตอนนี้นะคะในระยะที่สามก็คือโครงการที่ นอกจากเด็กในศูนย์ฝึกแล้วเราจะดูเด็กที่
แน่นอน ทักษะ
ก่อนก่อนเด็กที่ก่อนขึ้นศาลด้วย
การพัฒนา เพื่อทำให้
เพราะเด็กเหล่านี้มีปัญหาเรื่องของการกระทำความผิดแต่ว่า
เชื่อมั่นมากขึ้น ว่า
ยังยังไม่ได้อยู่ไปส่งไปที่ศูนย์ฝึกนะคะ
น้องๆเขามี ประสบการณ์ที่
เราก็จะมีการประกบและดูแลแล้วก็ให้คำ
นะครับ
ปรึกษาต่างๆรวมทั้งเด็กที่อยู่ในสังคมในชุมชน
การ
เด็กที่อยู่ชุมชนเนี่ยเป็นภาวะของกลุ่มเสี่ยง ที่เขาที่เขาเข้าเขากระทำผิดเนี่ยเพราะเขาไม่มีที่ปรึกษาไม่มีไม่มีคู่คิดไม่มีที่ปรึกษาอยากเรียนต่อไม่รู้จะเรียนอะไรเราก็จะมีเรื่องของ
แน่นอน
buddy buddy ที่จะเป็นพี่ที่เป็นพี่เลี้ยงที่คอยให้คำปรึกษาเป็นพี่เลี้ยงตำรวจได้แล้วค่ะ
เรามองว่า
อาจจะเป็นนักเรียนร้อยตำรวจที่สมัครใจมาเป็นอาสานะคะอันนี้ก็จะเป็นโครงการหนึ่ง หรือตำรวจอย่างอย่างเช่นพี่ที่ พี่ที่มาร่วมวันนี้ก็คือพี่ธนบัตรได้ดูแลเด็กในชุมชนหลายคนนะคะเด็กที่ติดยาแกก็พาไป เริ่มติดยาแกก็พาไปดูแลไปโรงพยาบาลต่างๆเราเรามองว่า
ทำให้
เราตั้งใจที่จะทำงานเหล่านี้เพื่อให้มันสังคมพัฒนาสังคมเพราะว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยเขาจะต้องอยู่กับเราไปตั้งห้าสิบกว่าปี ถ้าเราไม่ดูแลเขาอ่ะมันก็จะเป็นอันตรายกับคนในสังคมนะคะ